เย้ เราอยู่กับ Google แปลภาษากันอีกแล้วนะคะ หลอกหลอกไม่ใช่นะคะ ยังอยู่กับเกม เอ่อ ไม่ใช่ยังอยู่กับนะคะ ตอนนี้เรามาเจอกับเกม เอ่อ My Magical Cosplay Cafe นะคะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะเธอ นี่ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมจีบสาวนะ ทำไมฉันเล่นแต่เกมจีบสาววะ คือเล่นเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปลงอะไรอย่างงี้ มันก็สนุกดีนะคะ แล้วก็เปิดพื้นหลังเป็น Google แปลภาษาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกนะคะ ฟีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ จริงๆเหรอ เธอหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ เธออยู่ที่นี่เพื่อฉันมาเสมอ เมื่อมาตลอดเลยเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ ก็คือก็แปลมั่วนะคะ แปลผิดตรงไหนก็ ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังนะคะ โอเค มันสว่างมากนะ เหมือนกับ เอ่อ Summer Day from a distant past โอ้ไม่รู้ ช่างมันเถอะนะ ฉันสัญญา ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อเธอเสมอนะ พระอาทิตย์เนี่ยมันส่องแสงนะ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงสว่างขนาดนี้ เอาพระอาทิตย์ส่องแสงให้มืดเลยไงอะเจ๊นะ พระอาทิตย์นี่มันสว่างมากนะ ไงก็ตาม ขอบคุณมากนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มส่งยิ้มให้กับฉัน ฉันคิดว่าเธอยิ้มให้นะ เพราะว่าฉันไม่สามารถมองเห็นหน้าใบหน้าของเธอได้เลยนะ เอ่อ ผู้หญิงก็บอกว่าจำเอาไว้นะ นี่เป็นคำสัญญา โอเคไหมนะ แล้วก็จับมือของฉันเอาไว้ ฉันรู้สึกถึงบางอย่าง แต่ว่า แต่ว่าอะไรวะ เอ้ย ความฝันนี้อีกแล้วอ่ะ ผู้หญิงที่อยู่ในฝันเนี่ย มัน มัน มันเบลออ่ะ คือมันมองไม่เห็นอ่ะนะจำไม่ได้แม้แต่ชื่อจริงๆนะ ว่า เอ้ย ไม่ จำไม่ได้ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าเป็นผู้หญิงที่มโนขึ้นมาเอง หรือว่าเป็นผู้หญิงที่เจอในชีวิตจริงนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงฝันอย่างนี้มาเรื่อยๆเลย มาโดยตลอดนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่า เออเป็นฝันที่แบบว่าเป็นผลกระทบจากการที่แบบตัวฉันไม่เคยมี มีแฟนมาก่อนนะคะ ชีวิตมันช่างโหดร้ายเสมออย่างนี้แหละนะ เอ้ย ทำไมมันมืดอย่างนี้นะฉันอยู่ไหนเนี่ย แล้วก็ได้ยินเสียงบางคนพูดขึ้นมานะคะ คนคนนั้นนี่เขากำลังพูดอยู่กับเราหรือเปล่าอะ เวท เดี๋ยวก่อนนะ แล้วชื่อของฉันน่ะ ทาเคชิ เอ่อ ทาเคชิ อย่างน้อยมันก็ต้องมีทาแล้วมันก็ต้องมีหน้านะคะ ทาเคชิน่าแล้วกัน <laughs> ชื่อแต๋วไปเลยอ่ะ อ๋อ ใช่แล้ว เอ่อ เขาชื่อว่า เอ่อ เฮโน เฮน เฮโน เฮโนเหรอทาเคชิน่านี่นะ นี่แหละ ชื่อของเขานะ ก็มีเสียงผู้หญิงบอกว่า ทาเคชิน่า ตื่นได้แล้ว ชื่อโคตรเกลียดเลยอะโอ้ ฮะ แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งผมบลอนด์นะคะ เธอดูโกรธมากเลย เออ ลีลิลีลินะคะ ทาเคชิน่า รู้ไหมว่าหลับไปนานเท่าไหร่เนี่ย ลุกขึ้นมาทำงานได้แล้ว โอ้ ขอโทษที ฉันก็แค่มางีบพักนิดหน่อยนี่เอง เธอมาหลับตั้งหาก โอเคจ้ะ โอเค นี่คือลีลิลิลินะคะ ลีลิลิลิจังเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่ที่ร้าน Magical Cosplay Cafe นะคะ เอ่อ I can never figure out อ๋อ คือเหมือนกับว่าไม่รู้เลยว่าจะต้องหยุดลีลิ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 ตรงไหนนะคะ บางทีก็จะเรียกว่าลิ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 ไปเรื่อยๆนะคะ วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่า <laughs> จะมีบางคนมาหยุดนะ We have customer waiting on food อ๋อ เรามีแขกรอรออาหารอยู่นะนะ เอ่อ P O U T S ขอนิดนึงนะ P P O U T S นามุย โอ้ เดี๋ยวเธอก็ทำนามุยนะคะ มันน่ารักมากเวลาเธอทำใบหน้าแบบนี้นะ อืมเด็กที่จริงก็อยากแกล้งอีกสักหน่อยแต่ว่าก็ไม่อยากให้ให้สาวน้อยคนนี้ร้องไห้นะคะ แต่ว่าถึงตอนร้องไห้เนี่ยเธอก็ยังน่ารักอยู่ดีนะคะ เฮ้ยใครอะยามาโตะ เฮ้ย ชื่อเหมือนผู้ชายเลยอะ เฮโนเฮโนซัง เอออาหารอาหารเรียบร้อยหรือยัง อาหารได้หรือยัง กำลังจะไปทำเดี๋ยวนี้แหละ ขอโทษที่ต้องให้รอนะ อ๋อเราเป็นคนเราเป็นพ่อครัวเหรอวะ ลิลีก็เลยบอกนาเดชิโกะนะ ฉันดีใจที่เธอมานะ ทาเคชิน่าเนี่ย หลับหลับในเวลางานอีกแล้ว โอ้ย ฟ้องกันเลยเหรอ ตัวอ่าอ่านะ เราไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม ขอโทษทียามาโตะซัง เอ่อ ฉันจะไม่หลับในเวลางานอีกแล้วนะ ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ที่ทาเคชิ ทาเคชิน่านะ ยังไงก็ปฏิเสธนาเดชิโกะไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ ไม่ ฉันจะไม่ทำเด็ดขาด เมื่อกี้พูดอะไรวะแปลไม่ออกนะ ไม่อยากจะให้ลิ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 ซัง is live but I guess it's obvious อืม เขาบอกว่ายามาโตะเนี่ย ยามาโตะซังเนี่ยเป็นคนที่ perfect มากนะ เป็นผู้หญิง ที่สวยมากๆนะ เท่าที่เขารู้จักนะ อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ทำให้เราเอ่อตอบตกลงทำงานที่ร้านคาเฟ่นี้นะคะ รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ทำงานอยู่ข้างๆเธอทุกวัน คนนี้หรือเปล่า โอ้ นะ ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนอื่นจะ ผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ที่เนี่ยจะนิสัยแย่มากก็ตามอะนะ เอ่อ ได้โปรด ไม่ใช่ได้โปรด เอ่อ ก็รีบทำอาหารให้เสร็จเร็วๆล่ะ เรายัง เอ่อ ต้องเอาไปส่งคอสตูมอยู่นะ อืม ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากจ้า อ่า รอยยิ้มนั่นมันช่างเป็นรอยยิ้มที่สวยงามจริงๆ อ่า เอ่อคิดว่าน่าจะได้แบบ จ้องว่าแอดแมร์ไม่รู้สินะรอยยิ้มนั่นอีกสักพักหนึ่งแต่ว่า ต้องไม่ทำให้เธอโกรธอีกแล้วนะอย่าทำให้เธอโกรธเลยดีกว่าก็เลยดูรายการอาหารที่อยู่ใน list นะคะมีออมเล็ตสองแล้วก็มีพาพาเฟตอะคืออะไรวะ <laughs> อยากจะทำออมเล็ตก่อนดีกว่านะแล้วก็ค่อยทำพาเฟตทีหลังนะ ก็เลยเออเบรกตอกไข่นะคะ ในกระทะแล้วก็ตีมันหลังจากนั้นก็เทลงใส่ hot pan กระทะร้อนนะคะ อันนี้แหละวิธีการทำออมเล็ตนะ โอเคนี่เป็นการอธิบายการทำอาหารโอ้ใครเนี่ยคุโรคาเกะคุโรคาเงะอะเฮโนเฮโนเออเออ คุโรคาเกะซังนะ I didn't see you there ไม่เห็นเลยว่าอยู่ที่นี่ยังไง obviously แน่นอนสิประมาณว่าไม่ไม่เจอกันเหรอ คุโรคาเงะซังเนี่ย เป็นคนเงียบๆเหรอ จริงๆแล้วเป็นคนเงียบๆนะไม่เคยได้ยิน อ๋อ I never know when she's around อ๋อเวลามาก็ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แปลกๆนะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันต้องคิดถึงเรื่องแบบนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นการแนะนำตัวละครให้เรารู้จักไงคะ เขาบอกว่าเขาทำงานที่นี่มากับผู้หญิงสามคนนี้มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ เออคงไม่ต้องคิดถึงเรื่องราวของสาวพวกนี้ในหัวแล้วมั้ง นี่มันแปลกนะเนี่ยนะ ออมเล็ตเสร็จยังเนี่ยอืมเสร็จแล้วนะแล้วก็เลยเอา ยกจานขึ้นมาเฮียได้อ่ะอ่ะได้แล้ว เออแล้วแล้วเธอก็ยกไปนะคะแล้วก็โดยไม่พูดอะไรออกจากห้องครัวไป นะอย่างน้อยก็น่าจะพูดขอบคุณกันบ้างนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แปลกจริงๆ โอเคนะไม่มีเวลาคิดแล้วก็ต้องต้องยังต้องทำพาเฟตอีกนะคะ ก็เลยเปิดตู้เย็นนะแล้วก็ หยิบไอศครีมออกมาแต่ว่า อะไรวะ พอพอมองเข้าไปข้างในอะไรวะ แปลไม่ออกอ่ะอ่ะพอมองเข้าไปข้างในนะเห็นว่า อ๋อมีแต่ไอศครีมแข็งๆเหลืออยู่นะคะ ก็เลยพยายามที่จะแงะมันออกมานะจากจากก้นจากก้นกล่องนะคะ น่าจะพอสำหรับการทำพาเฟตแหละนะ เฮโนเฮโนซัง อยู่นี่มาแล้วนะ เออแล้วก็เลยเอาพาเฟตไปให้ยามาโตะซังนะหวังว่าเธอจะภูมิใจนะ impress ประทับใจขอบคุณมากนะดูยิ้มสิอ่า เยี่ยมฉันสามารถทำให้เธอมีความสุขได้แล้วนะได้คะแนนอีกแล้ววันนี้นะ more point for me คือประมาณว่าแบบทำคะแนนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแบบจีบสาวอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะนะ เออ ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีใครสั่งพาเฟตมาอีกสักมาอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีแต่ไอศครีมแข็งๆแล้วนะ อืม ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะมีไอศครีมเยอะกว่านี้นะ แสดงว่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งกินเข้าไปแน่เลย แต่ว่าแต่ว่าใครล่ะใช่ไหม หลังจากที่คาเฟ่ปิดแล้วเนี่ยก็เลยไปกินข้าวกับสาวๆนะคะ ที่ห้องกินข้าว เราต้องคุยกันหน่อยแล้วแหละ ทาเคชินะนะคะ เราเราก็เปิดฉากคุยกับสาวเลย ใครเป็นคนกินไอติมไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นหรอเฮโนเฮโนซัง ก็มีบางคนกิน กินไอศครีมที่เหลือของเราไปนะสิ เกือบจะแย่แล้วแหละวันนี้นะ อะไรอะไร that's no good อ๋อมันนี่มันไม่ดีเลยนะเนี่ย อยากจะรู้จังว่าใครเป็นคนทำอ่ะอ่า อย่ามองฉันอย่างนั้น ฉันกำลัง diet อยู่นะ คุโรคาเงะนะคะ เนี่ยนะคะคุโรคาเงะลิลี่เอ้ยคุโรคาเงะนี่มันใครวะ ลืมนี่ป่ะหรือนี่อ๋อช่างมันเถอะ แต่จำได้ลิลี่ลิลี่นะคะ ลิลี่ลิลี่ didn't do it ด้วยลิลี่ลิลี่ไม่ได้ทำนะ นะ เวลากินไอศครีมอะมันทำให้ฉันปวดหัว ยาอ๋อยามาโตะนี่คนนี้ ใช่นั่นแหละปัญหา เพราะว่าฉันก็ไม่ได้กินมันเหมือนกันนะ คุโรคาเงะ คุโรคาเงะนี่คนนี้ปะ แล้วก็เลยมาลงที่เรานะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่ไม่หาไอศครีมมาเก็บให้มันเยอะกว่านี้นะคะ นะเพิ่งเติมไปเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็มีบางคนกินไอติมไปนี่นะ แล้วเกิดแน่ก็กำลังจะหาอยู่ว่าใครเป็นคนทำนะ นะ แล้วถ้าเกิดหาเจอแล้วจะทำไงอ่ะ ว่าตานิดันยังไงมันก็แหนโดนกินไปแล้วน่ะนะ ทำไมถึงไม่สั่งไอติมมาให้มากขึ้นล่ะ ก็ไม่เห็นจะต้องมีปัญหาอะไรเลยประมาณนี้นะคะ ทาเคชิน่าก็เลยบอก นี่ไม่เข้าใจกันเหรอ What if thing don't work on the time แล้วถ้าเกิดครั้งหน้ามันเกิดเรื่องอย่างนี้อีกอะ เราไม่สามารถที่จะให้อะไร C U L P I T โอ้ C U L R I T เราไม่สามารถปล่อยให้ผู้ทำผิดเนี่ยลอยนวลไม่ได้นะนะ กินไอศครีมไปทั้งหมดแบบเนี้ย มันก็เหมือนกับการขโมยนั่นแหละ อันน่าใบหน้าเปลี่ยนค่ะใบหน้าเปลี่ยนลิลิลิ มันไม่ใช่การขโมยซะหน่อยนะดาเดชิโกะ said นะดาเดชิโกะบอกว่าพวกเราสามารถกินอะไรก็ได้ที่เราอยากจะกิน อ้าวลิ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 นะยามาโตะเลยบอก มันก็จริงอ่ะ ที่ฉันพูดอย่างนั้นแต่ว่า เออ ถ้าเกิดไปกินอาหารที่มันไม่มีไม่มีสต็อกเหลืออยู่อะไม่มีคือไม่มีเก็บอยู่อะไรประมาณนี้นะคะมันก็มันก็ไม่ได้นะแต่คิชนาก็เลยบอกเออไม่ต้องห่วงหรอกยามาโตะซัง ฉันจะหาฉันจะเป็นคนหาผู้ทำผิดเองนะสงสัยโจทย์คราวนี้ต้องเป็นหาคนกินไอติมไปแน่ๆเลยค่ะนะ นี่มันเป็น crime drama นะเออประมาณว่าอะไรอะ ฉันจะแปลยังไงดีอะ นี่มันเป็นปัญหาเลยนะประมาณนี้ละกันนะคะ รู้ไหมอืม ตอนนี้ได้เวลา show off แล้วนะทาเคชิน่า เอ่อ อะไรดีวะเนี่ย เอ่ม เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะคะ เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะคะ เออแต่แล้ว ฉันขอ save ก่อนเดี๋ยว save save นี่อ่า ไอศครีม mystery